ครับต่อเลยนะครับ สำหรับสปอตไลท์300 วัตต์ LED โซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ใช้ได้ครับ ที่สำคัญคือสว่าง ต้นถึงตอนเช้า แน่นอน 100% ครับ ชัดเต็มๆก็ วันต่อมาฝนตก สักครึ่งวัน ก็ยังมีใช้ไฟได้ ถึงอีกคืนหนึ่งนะครับ คือประจุเขาค่อนข้างเยอะครับ ตัวนี้ 40,000 มิลลิแอมป์ครับไม่ต้องห่วงเลยครับ เห็นครับ เนี่ยครับ โอเคครับ อันนี้ถ่าย จริงๆสถานที่จริงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ